Chaos ใหม่ก็ได้เปิดให้เราเข้ามาเล่นกันแล้วเนาะในช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมานะครับ Laboratory ที่0เนาะก็เป็น Chaos ที่เรียกว่า Copy มาจาก Chaos ที่ 3 อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ วันนี้เราจะมา cover เรื่องนี้กันนี่แหละนะ ทั้งเรื่องของอุปกรณ์ใหม่นะครับ buff ใหม่ๆ Forbidden Card เนาะแล้วก็อะไรต่างๆ แนวทางการฟาร์มที่ง่ายขึ้นทำยังไงให้เราไม่ได้ตายบ่อยจนเกินไปให้เสียเวลาน้อยที่สุดเนาะไปเข้าเนื้อหากันเลยนะ Mr. Fantasy เริ่มแรกที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ยคือระดับความยากที่คุณควรที่จะฟาร์มนะครับ เวลาที่คุณเคลียร์ถึงด่านสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งหาใช่ไหมล่ะว่าเวลาจะทำ deck อะไรก็แล้วแต่เนี่ยควรจะฟาร์มในระดับที่เท่าไหร่นะครับระดับความยากสูงสุดของ Chaos ปัจจุบันเนี่ยมันยากเกินไปที่เราจะสามารถที่จะทำรอบได้เนาะมันค่อนข้างไม่เสถียรแล้วกันมันมีโอกาสตายเยอะ monster ที่นั่นมันตีแรงกันเหลือเกินนะครับรวมถึง debuff ที่มันค่อนข้างจะทำให้เราฟังก์ชันได้ยากเนาะโดยระดับความยากที่ผมคิดว่าเหมาะสมที่จะฟาร์ม deck ให้กับตัวละครมากที่สุดเดี๋ยวมันคงเป็นระดับที่8นะครับหรือไม่ก็9เนาะ10 ขึ้นไปเนี่ยมันจะยากจนเกินไปแล้วมีโอกาสตายเยอะนะครับ โดย tier ที่เราจะฟาร์มกันเนี่ยหลักๆ มันจะอยู่ประมาณ tier ที่ 13 แล้วก็ 14 ขึ้นไปเนาะ มันจะได้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 150 up นะครับ ซึ่งก็เพียงพอแล้วเนาะในการทำ deck ของตัวละครนะครับ ทีนี้พอรู้ระดับที่จะฟาร์มมันเนี่ยจุดที่สำคัญที่สุดเลยในการที่คุณจะหลีกเลี่ยงการตายได้มากที่สุดนะครับก็คือ debuff ของ Chaos นั้นๆเนาะซึ่งผมจะขึ้นรูปให้คุณดูแล้วกัน debuff ที่อันตรายและ debuff ที่พอจะเล่นได้นะครับทั้งหมดเนาะ โดยจากประสบการณ์ของผมเองเนี่ยอันที่คุณควรจะหลีกเลี่ยงมากที่สุดก็คือ การตัด Max HP ของคุณนะครับ อันนี้คือสำคัญมากเพราะมันจะทำให้คุณตายบ่อยมาก แล้วมันตัดทีนึงมันไม่ได้ตัดทีละ 10%นะครับ มันตัดทีละ 40-50% อย่างเงี้ย คุณไม่ควรจะเข้าไปยุ่งกับ debuff นี้เด็ดขาดนะครับ ถ้ามีผมแนะนำให้รีทิ้งเลยเนาะ มันจะทำให้ run ของคุณชิบหายแหลกลานหมดเลย อีกอันนึงที่ผมเกลียดพอกันก็คือ Tyrant นะครับ คือจริงๆมันก็อาจจะสำหรับบางคนเนี่ยคุณอาจจะทนกันได้ใช่ไหมแต่ว่า Tyrant เนี่ยมันเป็น debuff ที่เรียกว่าเลวตรงที่บางครั้งเนี่ยมันส่งผลต่อพวกบอสประจำชั้นอะไรเงี้ยครับ รวมถึง elite ด้วยใช่ไหมมันทำให้มันตีแรงเกินไปเกินกว่าเหตุที่ควรจะเป็นนะครับ ในกรณีที่เลวร้ายกว่านั้นเนี่ยหากว่าคุณเลือก debuff ที่ว่ามันติด debuff Tyrant นะครับที่มาพร้อมกับบวก elite ด้วยเนี่ยจะซวยกว่าเดิม คือบวก elite บวก6ยังพอทนนะ คุณยังพอหลีกเลี่ยงได้นะครับ คุณยังพอที่จะซิกแซกหลบไปได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเจอบวก elite 8ด่านอย่างเงี้ย มันจะเป็นเหมือน canon event นะครับ คือคุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ มันเป็นอีเวนท์ที่คุณจะต้องเจอใช่ไหมมันจะเรียงด่านเรียงแถวกันเลยนะครับ คุณจะไม่สามารถหลบได้เนาะนั่นเป็นเหตุผลที่ว่า Tyrant เนี่ยเป็น debuff ที่น่ากลัวนะครับ แล้วมันทำให้คุณตายเร็วมาก นี่ถ้าเกิดว่าเลือก Tyrant มาแล้วไปเจอพวก Wolfsbane อย่างเงี้ยหรือไปเจอพวก monster elite ที่ตีแรงๆเนี่ยมันจะเล่นยากนะครับ อีกอันนึงที่ผมไม่ค่อยชอบเลยก็คือตัวของการตัดการ์ดบนมือของคุณนะครับหนึ่งใบทุกเริ่ม turn เนาะ คือไอ้พวก effect debuff อันเนี้ยครับมันจะมีผลกับตัวละครที่ใช้ initiation เป็นหลักเนาะคือไอ้พวกตัวละครที่มีการ์ดเริ่ม turn มามันจะขึ้นมือเลยตัวอย่างเช่นพวกฮิวโก้เมลินแล้วก็ตัวของเวโรนิก้าเนาะที่พวกเขาจำเป็นต้องใช้การ์ดพวกนี้ในการที่ทำให้ mechanic พวกเขาเนี่ย work อย่างเช่นเวโรนิก้าอย่างเงี้ยใช้ปุ๊บมันก็จะสร้าง ballista ขึ้นมาทุกๆการเริ่ม turn ใช่ไหมอย่างเมลินก็ติด weakness เนาะฮิวโก้ก็เป็นการเพิ่ม stack ของเขานะครับคือถ้าไอตัวละครพวกนี้มันเสียการนี้ไปตั้งแต่เริ่มเนี่ยมันต้องรอจนกว่า deck สับใหม่แล้วจั่วให้ขึ้นถึงจะสามารถใช้ได้นะครับแล้วคุณรู้อยู่แล้วเนาะว่าตัวละครพวกนี้เนี่ยขาดการ์ดนี้ไปเนี่ยมันเป็นยังไงนะดังนั้นเอฟเฟกต์ในการทิ้งการ์ดเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณรีทิ้งไปเลย ถ้าเกิดคุณเล่นตัวละครที่ผมพูดมาถึงเมื่อกี้นะ คือเอาจริงหลายๆตัวละครมันก็มีเอฟเฟกต์ไอ initiation แหละเนาะแต่ว่ามันสามนี้จะเป็นตัวละครที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนาะอีก 2 อันที่น่าพูดถึงจริงๆก็คงจะเป็นการที่ว่าห้ามคุณพักใน safe zone นะครับหรือว่าจะเป็นการเพิ่ม fortitude ให้มอนเนาะในระยะเวลา turn ที่มันกำหนดนะครับ คือไอ้ debuff การเพิ่ม fortitude ให้มอนเนี่ยเหตุผลที่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าหนึ่งเลยคือ มันจะมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่หาก monster ได้ fortitude มากกว่า 5 ขึ้นไป มันจะเริ่มตีเข้าศูนย์แล้ว คือตัวละครคุณจะตีมอนไม่เข้านะครับ มันจะเข้าทีละศูนย์แล้ว ตอนที่ fortitude เนี่ยขึ้นไปมากกว่า 5 เนาะ และใช่ครับ ถ้าหากว่าคุณตีไม่เข้ามันก็คือบังคับแพ้เลย เพราะการที่คุณฆ่า monster ไม่ได้ แล้ว monster ตีคุณยังเข้าอยู่เนี่ย แน่นอนว่ามันทำอะไรแล้วไม่ได้เนาะ กับการที่ห้ามพักใน safe zone เนี่ยจริงๆมันจะมีผลกับแค่บางทีมจริงๆ ที่ค่อนข้างอาการหนักนะครับ อย่างเช่นทีมของเมลินใช่ไหมอ่ะเมลินเลแล้วก็เวโรนิก้าใช่ไหมที่จะมีปัญหาในเรื่องของการ heal ประมาณหนึ่งนะครับ การที่พักใน safe zone ไม่ได้เนี่ยมันเลยเป็นเรื่องใหญ่สำหรับบางทีมเนาะแต่เอาจริงๆคือถ้าอยากเล่นง่ายจริงๆควรจะหลีกเลี่ยง debuff นี้นะ เพราะว่าการพักใน safe zone เนี่ยมันให้ทั้งเลือดนะครับ แล้วก็ช่วยลดค่า stress ด้วยเนาะนั้นก็ลองพิจารณาดูว่าทีมที่คุณเล่นเนี่ยการ heal มันพอหรือเปล่านะครับ ถ้ามั่นใจว่าทีมที่คุณเล่น heal มากพอ ก็เอา debuff นี้ไปได้นะ ผมก็ใช้บ่อยๆเหมือนกัน ไอ้ debuff นี้มันแค่ห้ามพักเฉยๆนะครับ ถ้าคุณบริหารเลือดดีๆ บริหารค่าความเครียดดีๆเนี่ย debuff นี้มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนาะ ส่วนอันอื่นที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยมันค่อนข้างจะ easy นะ แล้วก็สามารถที่จะหยิบมาเล่นได้เลย มันเป็น debuff ที่ค่อนข้างกระจอกนะครับ อย่างเช่นไอ้บวก elite อย่างเงี้ยครับ คือถ้าเกิดมันมีบวก elite ขึ้นมา แต่มันไม่ได้ติด Tyrant มาด้วย ก็คือการเพิ่ม max เลือดแล้วก็โจมตีของ elite boss อย่างเงี้ย การเพิ่ม elite มันจะไม่น่ากลัวเลยครับ ยิ่งบวก 6 อย่างเงี้ยคุณสามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้เนาะผมพูดไปแล้วนะครับ หรือเป็นการเพิ่ม fury ของมอนอย่างเงี้ย คือ fury มันไม่ได้มีผลมากขนาดนั้น ใช่ครับมอนมันตีแรง แต่ผมบอกไปแล้วถ้าคุณมั่นใจใน sustain คุณจริงๆ มี rest zone ให้พักอย่างเงี้ย มันไม่น่าจะมีปัญหาหรอกนะครับ แล้วก็มีการลดเลือดสูงสุดของคุณใช่ไหมทุกๆ turn นะครับ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้นหรอกนะ คือมันก็แค่เป็น DoT กัดเลือดคุณทุก turn เฉยๆนะครับ มันมี heal มันมีอะไรพร้อมอยู่ไม่น่ากลัวเลยซึ่งนิดเดียว debuff นี้หรือจะเป็นการตัดเงินของคุณที่ได้หลังจากการจบการต่อสู้ใช่ไหมคือไอ้ chaos เนี่ยครับมันเป็น chaos ที่มีจุดเด่นตรงที่ว่ามันหาเงินง่ายมากเลยนะ คืออีเวนต์ส่วนใหญ่เนี่ยมันมีเงินให้คุณแทบจะตลอดเวลานะครับบวกกับการที่ว่าการตัดเครดิตจากการต่อสู้เนี่ยมันไม่ได้มีผลกับเรามากเท่าไหร่ยังไงช่วงหลังๆตอนที่คุณเข้า interior ไปเนี่ยคุณก็จะวิ่งหาแต่อีเวนต์แล้วนะครับมันเลยไม่ได้มีผลมากเนาะเราไม่ได้วิ่งหาห้องที่เป็นต่อสู้มากขนาดนั้นอยู่แล้ว การตัดเงินเนี่ยมันเลย easy มากๆเป็น debuff ที่คุณควรจะหยิบมานะทำความเข้าใจในการเลือก chaos ไปแล้วเนี่ยเราควรจะมารู้จักวิธีการเลือก buff ต่างๆนะครับบริหารยังไงในการทำ deck ให้มันมีประสิทธิภาพเนาะอีเวนต์อะไรที่คุณควรจะมองหานะครับในห้องแลบที่0เนี่ยมันจะมีอีเวนต์ที่คุณควรจะมองหาก็คือหลักๆเนี่ยที่ช่วยบวก Nihilum นะครับหรือการ trigger แบบ DY พิเศษเนี่ยอยู่ประมาณถึง 3-4 อีเวนต์นะครับที่คุณจะสามารถได้เนาะโดยอีเวนต์ที่การันตีจริงๆเนี่ยมันจะเป็นพวกหนึ่งก็คือน่าจะเป็น Shepherd of the Void นะครับ ปีกล้ามตัวแดงเนาะมาแจก buff อีกรอบหนึ่งครับ2ก็คงจะเป็นตัวของ Heart of Owen นะครับซึ่งมันจะเป็นเหมือนกับหัวใจโดกิโดกิอยู่ข้างบนสีม่วงๆเนาะ3นั่นเป็นตัวของ Fail Replica นะครับซึ่งเป็นอีเวนต์พิเศษที่คุณจะได้ไปเจอเหมือนกับเป็นตัวเวอร์ชันใหญ่ๆเนาะไม่ใช่เวอร์ชันเด็กนะ แล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยจะไปเจอในตัวของ Dimensional Tunnel นะครับ ซึ่งเราจะพูดถึงกันอีกรอบหนึ่งเนาะ ผมขอเริ่มจาก Heart of Always ก่อนแล้วกันนะครับ ไออีเวนต์เนี่ยมันจะมีการเกิดขึ้นอยู่ 2 ประเภทเนาะ ซึ่งเป็นอีเวนต์ประเภทพิเศษก็คือ Rare นะครับ แล้วก็ Common Rare เนี่ยมันจะการันตีเลยว่าคุณจะสามารถ Copy ได้1ใบเหมือนกับทั่วๆไป เหมือนกับ Chaos ที่คุณเคยเจอมา แต่ว่าถ้าเป็น Common เนี่ยมันจะเลือกไม่ได้นะ คือมันจะให้มา3ใบแบบสุ่มนะครับ และให้คุณเลือก1ใบเนาะในการที่จะ Copy อะไรอย่างนี้ ซึ่งอีเวนต์นี้ผมบอกตรงๆว่ามันเดินหายากมากๆนะครับจะเป็นเวอร์ชันสีทองนะหมายถึงอะผมเล่นมาหลายรอบผมแทบไม่เจอเลยไม่รู้ว่าผมดวงซวยเองหรือเปล่านะกับอีกอันนี้ก็คือ Shepherd of the Void นะครับพี่กล้ามสีแดงเนาะซึ่งมันจะมีอยู่ 3 อันที่เป็นอีเวนต์นะครับผมแนะนำแบบภาษาลิงๆเลยนะ คือถ้าเกิดว่ามันมี choice ให้คุณตอบนะครับแล้วมีคำว่า Void Greed และ Hope ให้คุณตอบอันนั้นไปเลย ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะมีคำอะไรหรือมี choice อะไรมั่ง ถ้ามีคำว่า Void Greed Hope ขึ้นมานะครับให้คุณตอบไปเลยอันนั้นอ่ะมันถูกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ทุกตัวละครของคุณจะติดค่าเครียดบวก5เนาะแต่ว่าจะได้ Nihilum Epiphany นะครับซึ่งเป็นพรระดับเทพเนาะของ Void นั่นแหละ ส่วนในเรื่องของ Fail Replica เนี่ยไม่มีอะไรเลยครับทอยลูกเต๋าให้ชนะเนาะแล้วก็เลือกเอา มาที่ส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วกันก็คือส่วนของ Dimensional Tunnel นะครับต่อไปนี้ผมจะเรียกมันว่าประตูมิติแล้วกันนะเพื่อให้คุณเข้าใจง่ายๆด้วย ในส่วนของประตูมิติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากประมาณหนึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีการเกิดขึ้นได้ประมาณ3อีเวนต์นะครับอีเวนต์แรกเนี่ยคือการที่คุณจะได้เจอกับ Forbidden Card เนาะที่มันจะมี choice ให้คุณเลือก 2 ใบให้คุณเลือกมาหนัง 1 อันอันที่ชอบนะครับแล้วมันจะพาคุณเข้าไปสู่อีเวนต์อีก 3 อันเนาะที่แบบสุ่มนะซึ่งแต่ละอันก็จะให้ buff ที่ต่างกันออกไป บางอันก็ให้เงิน บางอันก็ให้เป็น Epiphany นะครับหรือบางอันก็ให้เป็นพวกการลดค่า stress เนาะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีระบบสุ่มอีก 2 อันนะครับคือการที่ว่าคุณเข้าไปเนี่ยคุณจะไม่ได้เจอกับตัวของ Forbidden Card การที่คุณจะได้ Forbidden Card เนี่ยมีแค่วิธีเดียวเลยคือ คุณต้องหา tunnel ให้เจอหรือหาประตูมิติให้เจอนะครับใน phase แรกเท่านั้น ใน phase ที่ 2 คุณจะไม่มีโอกาสได้เจอกับ Forbidden Card แล้วนะครับซึ่งตัวของประตูมิติในที่คุณจะได้เจอใน phase ที่2เนี่ยมันจะมีแค่ทั้งหมดแค่ 2 รูปแบบเท่านั้นนะรูปแบบแรกคือการที่คุณเข้าไปปุ๊บมันจะเจอมอนเป็นมอนสีแดงนะครับให้คุณสู้กับมันไปสักประมาณ 3 ด่านเนาะแล้วในประตูสุดท้ายเนี่ยคุณจะได้เจอกับเหล่านักวิทยาศาสตร์นะครับที่มันมายืนคุยแสดงความยินดีอะไรสักอย่างอยู่เป็นอีเวนต์สีทองเนาะก็จะมี 3 คนให้เลือกจิ้มให้ครบ 3 คนนะจะได้เงินได้การ์ดฟรีแล้วก็ได้นิฮิลัมแบบสุ่มนะครับอีกเหตุการณ์ที่คุณจะได้เจอก็เหมือนกันนั่นแหละแค่เปลี่ยนจากตัวของมอนแดงเป็นมอนม่วงเนาะแล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นนักวิทยาศาสตร์มาแสดงความยินดีเหมือนเดิมนะครับแต่มันจะมีเวอร์ชั่นเกลือด้วยนะ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้กับอีเวนท์ที่คุณเจอมอนแดงเท่านั้นนะครับถ้าเกิดคุณสู้กับมอนแดงไปเรื่อยเนี่ยมันจะมีโอกาสหนึ่งที่อีเวนต์สุดท้ายจะไม่มีอะไรเลย คือมันจะให้คุณออกจากตัวของประตูมิติไปเฉยๆเลยนะครับไม่ได้ buff ของนักวิทยาศาสตร์ด้วยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอมอนม่วงก่อนเนี่ยก็การันตีได้แน่นอนว่ามันจะมี buff อยู่ในด่านสุดท้ายนะมาถึงคำถามที่สำคัญแล้วกันว่าเราสามารถที่จะ spot ตัวของประตูมิติได้ไหมนะครับคำตอบตรงๆว่ามันก็น่าจะได้นั่นแหละนะครับให้คุณสังเกตใน map ดีๆมันจะมีพื้นที่ที่เป็นอีเวนต์ติดต่อกัน2อันขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดมีอีเวนท์ที่ติดต่อ 2 อันขึ้นไป 2 หรือ 3 ก็ได้นะ ให้คุณ assume ไปก่อนเลยว่านั่งตรงนั้นแหละคือประตูมิตินะครับ ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่มันมีโอกาสที่จะไม่เป็นอยู่ แต่ว่าประมาณ 9-10 เนี่ยผมเจอมาแทบจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ หากมีอีเวนท์ที่ติดต่อกันมากเกินไปเนาะ เรียนรู้เรื่องการเดิน map ไปแล้ว รวมถึงการเลือก debuff หรือ buff ต่างๆนะครับที่ควรจะเป็นเนาะ ทีนี้ก็มาถึงคิวของมอนสเตอร์อันตรายนะครับ แล้วก็ตัวของ buff พิเศษสีรุ้งเนาะที่มันเป็นปัญหากันเหลือเกินนะครับ เริ่มจากมอนสเตอร์อันตรายก่อนแล้วกัน จะมีทั้งหมด 2 ตัวเนาะที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือคนแรกกูมี่พามนะครับพี่แกตามมาด้วยนะ ตั้งแต่ใน chaos ที่ 3 เนาะ อิตานี่โดน nerf มาแล้วนะครับในตัวของการที่ว่าแกตีแรงเกินไป และลูกน้องมันก็ตีแรงเวอร์เหมือนกัน แต่พอ nerf มันปุ๊บกากลงเยอะเลยนะครับกูมี่พามเนี่ยในเวอร์ชันนี้จะค่อนข้างอ่อนแอลงเป็นอย่างมาก เขาจะไม่สามารถ one shot ทีมคุณได้แล้ว รวมถึงลูกน้องเนี่ยก็จะเริ่ม ramp up ช้าลงนะครับให้คุณเคลียร์ลูกน้องเข้าไปเรื่อยๆเนาะ มันจะมีถึงจุดจุดหนึ่งนะครับที่กูมี่พามเนี่ยจะไม่สามารถเรียกลูกน้องมาเพิ่มได้แล้ว ถ้าคุณเคลียร์ลูกน้องเข้าไปมากจนถึงจำนวนที่มันกำหนดเนาะ แต่ทีนั้นก็ลุม burst ตัวเขาตายได้เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเนาะสำหรับกูมี่พามนะครับ ไอคนที่เป็นปัญหาจริงๆ หลักๆ ที่คนบ่นกันเยอะจริงๆจะเป็น Empty Mouse นะครับ ก็คือพี่ปีกค้างคาวสีขาวคนนี้เนาะ ซึ่งมันน่าประหลาดใจมากเลยนะ เพราะว่า Empty Mouse เนี่ยไม่ได้มี mechanic อะไรเลยนะครับ พี่แกมี mechanic อย่างเดียวจริงๆ คือเลือดมันเยอะกว่ามอนสเตอร์ปกติทั่วไปแทบจะเท่าตัวรวมถึงการโจมตีที่รุนแรงมากๆ และมีการ buff morale ตอนเริ่ม turn นะครับ หลักๆ คือมันเป็นบอสที่เน้น stat นะคุณ มันไม่มีวิธีแก้ทางเลยนะ มันมีวิธีเดียวคือการที่คุณต้องฆ่าเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ก็นั่นแหละผมเข้าใจอยู่ว่าพูดมันดูง่ายใช่ไหมล่ะมอนเลือดหมื่นกว่ามันจะไปทำได้ยังไงใช่ไหมผมคงมีแค่ 2 วิธีนะครับที่จะพอจะช่วยคุณได้นะ อันแรกก็คือมันจะมีไอเทมชิ้นหนึ่งแล้วกันนะครับที่มีชื่อว่า Administrator ID Badge นะครับ ก็คือเป็นไอเทมที่เมื่อเริ่มการต่อสู้เนี่ยมันจะช่วยบวก evade 1ครั้งอ่ะอย่างน้อยๆคุณก็หลบการโจมตีของมอนสเตอร์นี้ได้หนึ่งรอบนั่นแหละ เพราะว่ามันตีแรงชิบหายเลยนะครับฮิตหนึ่งเนี่ยประมาณ 500-600 damage สูงสุดอาจจะเกิน 1,000 เลยก็ได้ ดังนั้นอาวุธชิ้นนี้มันจะช่วยทำให้คุณหลบการโจมตีของบอสได้ประมาณรอบหนึ่งเนาะ แล้วเดี๋ยวภายหลังค่อยไปขายทิ้งก็ได้หลังจากผ่านพี่แกมาแล้วนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยจะเป็น buff ของอีเวนต์เนาะที่คนจะเดินเข้าไปเจอกับ Android ตัวหนึ่งกลมๆนะครับตาสีฟ้า มันจะมี buff อยู่ 2 ประเภทที่คุณจะได้เจอในนี้เนาะก็คืออันแรกนะครับที่เป็น buff ในการช่วยกำจัดเลือด 30% ของมอนสเตอร์บอสประจำชั้นเนาะ อันนี้จะไม่มีประโยชน์อะไรกับการรับมือกับตัวของ Empty Mouse แต่อีกอันนึงเนี่ยจะมีประโยชน์มากก็คือการที่ว่ามันจะลด2 Moral นะครับกับมอนสเตอร์ใน stage นี้ทุกตัวที่คุณเผชิญหน้ากับมันเนาะ อันนี้มีประโยชน์มากเพราะว่ามันส่งผลกับมอนสเตอร์ทั้งชั้นเลยรวมถึงบอสด้วยแล้วก็มอนสเตอร์ปกตินะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่จะช่วยให้คุณรอดจากมอนสเตอร์พวกนี้ได้อย่างน้อยๆมันก็ลบ2 morale นั่นแหละพอให้มันตีเบาลงหน่อยเนาะ นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะครับ พยายาม sustain สู้กับมันตีมันให้ตายเร็วที่สุดเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้วเนาะในการรับมือกับ Empty Mouse นะครับ และอย่างสุดท้ายเราจะพูดถึงกันในคลิปนี้เนาะก็คือเรื่องของbuff เรืองแสงนะครับที่มอนสเตอร์ต่างๆจะได้รับใช่ไหมเอาจริงๆตรงนี้เนี่ยมันยังคงเป็น ยังไม่ใช่สิ่งที่ผมสรุปแล้วกัน มันยังเป็นข้อเท็จจริงอยู่นะครับ เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่ามันทำงานยังไง แต่จากการคาดเดาของผมและการเล่นมาตลอดเวลาเนี่ย ผมว่าไอ้ buff เรืองแสงตรงนี้มันน่าจะมาจาก debuff ที่คุณกดเลือกกันในประตูมิตินะครับจำได้ไหมประตูมิติที่คุณเจอกับ Forbidden Card นะครับเวลาที่คุณเจอ Forbidden Card ปุ๊บเนี่ย เวลาที่คุณเดินเข้ามาในอีเวนต์ต่างๆใช่ไหมมันจะไปเจอกับอีเวนต์บางอันที่มันกดเลือกได้ แล้วมันจะมี debuff ที่ขึ้นชื่อว่า Memory นะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็เข้าใจว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรเลย เพราะว่าเราเลือก buff มา มันก็ไม่ได้ติดการ์ด debuff อะไร มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรแย่ๆใช่ไหมอ่ะเราคิดเป็นอย่างนั้นไปนะครับ แต่ผมมองว่าไอ้ debuff ตรงนี้แหละที่คุณเลือกมา มันจะส่งผลทำให้บอสต่างๆกับมันได้ buff พิเศษนะครับ เพราะว่าตอนที่ผมตัดสินใจเลือกที่จะเข้าไปใน Forbidden Card ใช่ไหมในประตูมิติใน phase แรกนะครับ ผมเลือกที่จะไม่กดเอา debuff Memory พวกนี้มาเลยสักอันเดียว ปรากฏว่าบอส monster ต่างๆเนี่ยมันไม่มีใครติด buff พิเศษเลยนะครับ ดังนั้นผมเลยจะ assume ว่าการที่ monster บอสต่างๆจะได้ buff เรืองแสงเนี่ยมันเป็นการที่ว่าคุณไปเลือกไอ้การ์ด buff ต่างๆ ในตัวของประตูมิติครับทำให้บอสมันได้ buff เรืองแสงเนาะ ดังนั้นใครมีข้อโต้แย้งอะไรบอกว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวอะไรพิมพ์คอมเมนต์ได้นะ เพราะตลอดเวลาที่ผมเข้าไปใน Forbidden Card เนี่ยได้ Forbidden Card มาใช่ไหมแล้วผมไม่ได้เลือก debuff พวกนั้นเลยเนี่ย ผมไม่เคยเจอ monster เรืองแสงเลยนะ อันนี้ก็ลองดูกันนะกันนะ นี่น่าจะเป็นสรุปผลทั้งหมดของเนื้อหาทั้ง Chaos แล้วเนาะในตัวของห้องแลบที่ศูนย์นะครับคือจริงๆมันก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรให้พูดมากมาย เพราะว่าข้อมูลของ Chaos นี้เนี่ยมันก็เอามาจาก Chaos ที่3ซะเยอะนะครับจริงๆมันมีเรื่องของ Forbidden Card ด้วยนั่นแหละ แต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วแต่มันไม่ค่อยเสถียรนะครับ บวกกับหลายเจ้าเขาก็แปลไปแล้วด้วยเนาะคงไม่ต้องถึงขั้นให้ผมมานั่งอธิบายในคลิปนี้นะครับ เอาล่ะต่อจากคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของ yuki เนาะในการ test damage ต่างๆมากมายบวกกับ The Best Team Comp ของเธอนะครับในการเล่นจริงว่าเป็นยังไงเนาะรอแป๊บนึงกำลังตัดอยู่นะครับแต่วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะสรุปให้ประมาณนี้นะครับในตัวของ Chaos Laboratory ที่0เนาะอ่ะไปละเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ เจอกัน